ส่องกระแสภาพยนตร์สุดปัง Black Panther สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel Studio นั่นเองนะครับ ที่หลายๆคนรอคอยสำหรับ Black Panther Wakanda Forever หรือ Black Panther Wakanda จงเจริญภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Black Panther สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ชาดวิก บอสแมน นักแสดงเจ้าของบทบาท Black Panther หรือกษัตริย์แห่งวากันดา ได้จากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของวงการบันเทิงและแฟนคลับทั่วโลก หลายคนเกิดความสงสัยว่าหนังของราชาเสือดำจะดำเนินไปเป็นอย่างไร หากไม่มีตัวแสดงที่เป็นหัวใจหลักของเรื่องนั่นเอง และต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยว่าในภาคนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวไปจากเดิม จากตอนแรกที่จะเน้นไปที่ตัวของกษัตริย์ที่ซาร่าที่รับบทโดยแชดวิก บอสแมนนั่นเองก็จะเปลี่ยนเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของชาววากันดาในเรื่องของวัฒนธรรมตัวละคร และความวุ่นวายหลังจากการเปิดประเทศสู่โลกภายนอก และมีการเล่าเหตุการณ์หลังกะหลังจากการสวรรคตของกษัตริย์ที่ซาร่าทำให้ราชินีรามอนดาที่รับบทโดยแองเจล่า แบสเซตที่ต้องขึ้นบัลลังก์แทนพร้อมร่วมกับต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศจากการแทรกแซงทางอำนาจหลังกษัตริย์สวรรคตนั่นเอง ซึ่งล่าสุดภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เข้าฉายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมให้แฟนๆได้ชมเป็นที่เรียบร้อยของเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกระแสตอบรับของภาพยนตร์ดีเกินคาดสมกับการรอคอยของแฟนๆ ถึงแม้ว่าในภาคนี้จะไม่มีกษัตริย์แห่งวากันดาก็ตาม นอกจากความประทับใจในเรื่องแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือ End Credit ท้ายเรื่องที่จะเป็นการเชื่อมโยงเนื้อหาไปสู่หนัง Black Panther ในภาคต่อไปนั่นเอง พร้อมเปิดเผยตัวละครที่สำคัญตัวใหม่ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ อีกด้วยบอกเลยว่าแฟนหนัง Marvel ห้ามพลาดเรื่องนี้จริงๆ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูหนังเรื่อง Black Panther ก็ไปดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับคุณผู้ชมรับรองความมันและความสนุกสนานอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว สมกับเป็นตำนานของ Marvel นั่นเอง